นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับวันนี้ Car of Know ขอนำเสนอ ห้า อันดับรถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัดที่สุด บอกเลยนะครับว่าเน้นแบรนด์ตลาด หากท่านผู้ชมกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัดที่สุด เพื่อการใช้งานแล้วแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ผมเลือกมาแล้วครับ ห้า รุ่น มั่นใจในเรื่องการใช้งานอย่างแน่นอน อันดับที่หนึ่ง Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัดตั้งแต่ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ยืนหนึ่งในความนิยมในไทยก็ว่าได้เลยครับ ดีไซน์ที่ทันสมัย อุปกรณ์ความสะดวกครบครัน ภายใต้นิยามที่ว่าสุขเกินคุ้มทุกมุมของชีวิต Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยเก้า ซีซี โดดเด่นด้วยอัตราบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ที่เก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถจุได้ถึง เจ็ดจุดสี่ ลิตร พร้อมมั่นใจได้เลยว่ามีอะไหล่และศูนย์บริการตลอดร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป สามารถซ่อมแซมและบำรุงรักษาได้อย่างไม่มีปัญหา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ มีการแบ่งรุ่นย่อยเพื่อจำหน่ายเป็น สาม รุ่นได้แก่ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นล้อแม็กราคา สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาท Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทมือราคา สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาท Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทเท้าราคา สี่หมื่นสามร้อย บาท อันดับที่สอง Honda Super Cub รถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัด สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท Honda Super Cub มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยเก้า ซีซี อัตราบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร Honda Super Cub มีการจำหน่ายเพียงแค่หนึ่งรุ่นเท่านั้นนะครับ Honda Super Cub ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท อันดับที่ สาม Yamaha Finn รถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัดตั้งแต่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท Yamaha Finn มาพร้อมกับความโดดเด่นในเรื่องความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งมีค่าเฉลี่ยที่ เก้าสิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร Yamaha Finn มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ ขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซี Yamaha Finn มีการจำหน่ายเพียงแค่ สี่ รุ่นได้แก่ Yamaha Finn ยู บี เอส ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท Yamaha Finn รุ่นล้อแม็กสตาร์ทมือไฟฟ้า ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท Yamaha Finn ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท Yamaha Finn รุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทเท้า ราคา สี่หมื่นเก้าร้อย บาท อันดับที่ สี่ Suzuki Smash เอฟ ไอ รถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัดตั้งแต่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ ขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง ซีซี สามารถทำแรงม้าสูงสุดที่ แปดจุดสี่ แรงม้า ที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าจุดหนึ่ง นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที พร้อมส่งกำลังด้วยเกียร์ สี่ จังหวะ ช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะ สามารถใส่หมวกกันน็อกขนาดครึ่งใบได้พอดีครับ Suzuki Smash เอฟ ไอ มีรุ่นย่อยให้เลือก สี่ รุ่นได้แก่ Suzuki Smash เอฟ ไอ รุ่น ดิสเบรกสตาร์ทมือ ล้อแม็ก ราคา สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท Suzuki Smash เอฟ ไอ รุ่น ดิสเบรกสตาร์ทมือ ล้อซี่ลวด ราคา สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท Suzuki Smash เอฟ ไอ รุ่น ดรัมเบรก สตาร์ทมือ ล้อซี่ลวด ราคา สี่หมื่นสามร้อย บาท Suzuki Smash เอฟ ไอ รุ่น ดรัมเบรก สตาร์ทเท้า ล้อซี่ลวด ราคา สามหมื่นแปดพันสามร้อย บาท อันดับที่ ห้า Suzuki Address รถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัด สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบขนาด หนึ่งร้อยสิบสาม ซีซี อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิง ไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าหก ลิตร ต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตัวรถมีการออกแบบให้สามารถติดกล่องท้ายได้ทันที โดยไม่ต้องดัดแปลง ติดขารับเพิ่มแต่อย่างใด นอกจากนี้ขนาดความจุของที่เก็บสัมภาระใต้เบาะมีขนาด ยี่สิบจุดหก ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ หนึ่ง อัน พร้อมทั้งช่องเก็บของหน้ารถอีก สอง ช่อง เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้สอยได้เต็มที่ Suzuki Address มีเพียงหนึ่งรุ่นเท่านั้นนะครับ Suzuki Address ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คุณผู้ชมมีรถรุ่นไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ Car of Know ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ